มาชมครับ นกสร้างรังสร้างบ้าน บนต้นมะขามเทศ จะโค่นก็ไม่ได้ครับ มาสร้างกัน หลาย รัง 10-20 รัง ผลัดเปลี่ยนมาเรื่อยครับรังไหน ที่เก่าเขาก็ทำใหม่ อันนี้จะเป็น เรียก นกกระจาบ หรือนกอะไรก็ไม่รู้ครับบางคนก็บอกไม่ใช่นกกระจาบ จะโค่นก็ไม่ได้ครับ มะขามเทศมีหนาม ไม่อยากเอาไว้ครับ แต่ก็มีฝักกินได้เรื่อยๆครับ จิ้มกับ พริกเกลือก็ได้ แต่โค่นไปแล้วไม่รู้ว่านกเขาจะ อยู่ยังไงก็สงสารก็ต้องปล่อย จนโตนี่ครับ สร้างกันเก่งมากครับ เขาจะดึง ฟางหรือเศษหญ้ามาทีละเส้นมาถัก ผมเคยสังเกตเขาทำรังเขาจะจิก เส้น ทางมะพร้าวใบมะพร้าว ฉีกมาเล็กๆเส้นเล็กๆหรือหญ้า มาถัก จนเป็นรูปทรงแบบนี้ ก็มีอยู่เรื่อยๆครับ ทำได้สวยงาม บ้านใครมีบ้างครับหลังนกกระจาบ หรือนก อะไรก็ไม่รู้ แล้วแต่ ใครจะเรียกครับ